อ้าวทำอะไรอยู่ล่ะนิด
อ๋อรดน้ำต้นไม้ครับ เออตอนที่ผมรดน้ำต้นไม้อยู่ มีคนมาหาพี่เกิดอะครับ
อ้าวแล้วเขาไปไหนแล้วล่ะเขาพบพี่เกิดหรือยัง
อ๋อเขากลับไปแล้วครับ พี่เกิดยังไม่ลงมา
อ้าวทำไมไม่พี่เกิดยังไม่ลงมาแล้วทำไมไม่ไปตามพี่เกิดล่ะ
สงสัยมาจีบพี่เกิดแน่เลย
อ้าวเขาพูดไม่ดีแล้วหนูพูดไม่ดีตอบกับเขาใช่ไหมล่ะ
โอ้ ก็นั่นแหละครับคนอะไรไม่รู้ไม่มีมารยาทเลย มาบ้านเขาแล้วยังพูดกับเขาอย่างกับเขาเป็นคนใช้อีก
นิดเคยได้ยินข้อความที่ว่าธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาเรือนชานต้องต้อนรับไหมลูก แต่ที่นิดทำตอนเนี้ย แม่ต้องแปลงความหมายว่าใครมาเรือนชานต้องต้อนกลับนะ ในการพูดจานั้นถ้าเกิดเขาพูดร้ายกับเราเราไม่จำเป็นจะต้องร้ายตอบเพราะขืนทำอย่างนั้นจุดจบ ก็คือความเสียใจและเสียหาย แม่จะพานิดไปดูละครที่แม่อัดไว้เรื่องหนึ่งมาไปกับแม่ หยุด แล้วก็ค่อยถึงบอก
พี่ดวงใจมาหาพี่สีดาเหรอคะ
เปล่าก็แค่เดินผ่านมาก็แวะมาเล่นอย่างนั้นแหละ
ไม่จริงหรอกค่ะ พี่สีดาขยันเอาจะตาย
ขยันหรือจริงสินะขนาดขยันเรียนยังได้ผลอย่างเงี้ยถ้าไม่ขยันล่ะจะเป็นยังไง อ้าวพูดความจริงเจ้าของบ้านทนไม่ได้ลุกหนีไปสินะ
ในลูก สาลี่กับดวงใจโกรธกันแล้วยังมีผลต่อเนื่องไปถึงพี่สีดาอีกที่ไม่รู้ซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่กับเรื่องนี้เลย ถ้าแค่เพียงสาลี่ทัก พี่สีดาด้วยไมตรีจิต เรื่องก็คงจะไม่จบแบบนี้ ใช่ไหมลูก
นี่จะจำไว้ และจะไม่ทำอย่างนี้อีกแต่ถ้าพี่เกิดเขาพูดไม่น่าฟังนะครับ
เริ่มจากเรานะลูก ไม่มีใครจะหยาบคายกับเราตลอดเวลา ถ้าเกิด เรา เจอคนที่สุภาพตลอดเวลา โดยเฉพาะคำ โปรด ขอโทษ ขอบคุณ เราต้องใช้ติดปาก ไปทานข้าวกันเถอะแม่หิวแล้ว
กับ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  กับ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  เป็ดมันร้องกับกาตื่นมาก็เริ่มฮาเฮ เดินตืดปัดตืดเปร้องเพลงด้วยความสุขใจ
ไม่จริงหรอกค่ะ พี่สีดาขยันเอาจะตาย
แม้ฟังไม่เพราะเท่าไรแต่ร้องแล้วถูกใจขอเธอนั้นอย่าได้เซ็งเป็ด
ขยันเรื่อง
พี่สีดามาหาไก่พี่
ทำได้หลายอย่างว่ายน้ำดำน้ำก็พอทำได้
เอาใหม่อะ
วิ่งบินก็ยังพอไหวแต่บินไม่ไกลไม่สูงเท่านก
ทำยังไงอะ ไม่จริงหรอกค่ะพี่สีดาขยันเอาจะตาย
ท่าทางเดินไม่สง่าไม่สวยโสภาเดินก้นละกระดก
จริงหรือขนาดขยันเรียนขนาดเนี้ย
ร้องเพลงไม่ดัดโกหกเสียงมายังไงก็ร้องไปอย่างนั้นเป็ดมันร้องกะกา ตื่นมาก็เริ่มฮาเฮ เดินตืดปัดตืดเปร้องเพลงด้วยความสุขใจ